ที่ 8 พัชรกรทองเกิดหลวงเอามาแล้วครับน้องกันนะครับจากที่น้ำหนักเกินไปต่อท้ายแถวนะครับขึ้นมาเป็นที่ 7 แล้วที่ 8 แล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะ
โดนลงโทษไปอยู่ออกสตาร์ทสุดท้ายตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 7 แล้ว
ที่ 8ที่ 8ครับที่ 8
ที่ 8 แล้วนะครับโอ้โห
ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับน้องกันนะครับต้องจับตาดูนะครับ
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามตรงนี้เลยชึบนี่สุดยอด แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อแจ้งเตือนเวลาพวกเราอัพคลิปใหม่ๆคลิปเด็ดๆฮาๆจะได้มาดูกันนะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าอันดับ2ตอนนี้อยู่ที่จักรีพัฒน์
แล้วครับ ตอนนี้น้องกันก็กำลังจะลงแล้วนะครับก็ผลการ qualify นะครับ ได้ลำดับที่2นะครับ แต่ก็ ตอนชั่งน้ำหนักนะครับ น้ำหนักก็หายไป2ขีดนะครับทำให้ต้องไปออกสตาร์ทลำดับที่12ออกต่อท้ายพี่เมย์นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกัน ตอนแข่งขันนะครับ ว่าเจ้าตัวจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ลงแล้วครับ
ปรปัก จำปา
ต่างๆนะครับ เราจะเห็นว่านักแข่งทุกคนนั้น
เชิญครับคุณมาเทพครับ
มาตำแหน่งที่ 1 หมายเลข 10 นะครับกรดนัยเกิดแก้วจาก NJT ชเจริญยนต์ครับในจอของเราแหม่รูปหล่อซะด้วยนะครับ 10.132 ครับ1นาที 32.1 นะครับ สำหรับกรดนัยเกิดแก้วนะครับจาก NJT ชเจริญยนต์นะครับ หมายเลข 10 ที่เห็นนะครับ ส่วนตำแหน่งที่ 2 นะครับ ยังไม่มานะฮะ ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรเราข้ามไปที่หมายเลข 15 กันก่อนในตำแหน่งที่ 3 คือโกยุนาคากาวะนะครับเอาละครับตอนนี้เราต้องบอกว่าเรารายงานผล 5 อันดับนะครับ แต่ตำแหน่งที่ 2 ตอนนี้ก็ยังไม่มาไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับ ก็ไม่เป็นไร
รถอาจจะมีปัญหานะครับ
สำหรับน้องกันนะครับพัชรกรทองเกิดหลวงนั้นก็ 132.9 นะฮะจากของทีมเอกราชหรือว่านครเอกนั่นเอง
ครับ
สาครก็มา ฉีดแล้วจากหนักก็จะได้เป็นเบานะครับช่วยกันป้องกันด้วยคุณสราวุธฉีดยังผมฉีดเดือนหน้าครับของผม2 เข็มละดีฮะโชคดีครับผมไปอยู่ตรงจุดเลยอย่างนี้น้ำลายคุณ
U20 นะครับ qualify ผลการ qualify เนี่ยเราก็จะเห็นว่าอันดับหนึ่งของการ qualify นั่นก็คือกรดนัยเกิดแก้วนะครับ1 นาที 32.1 วินาทีในอัตราด้วย
และกลับขึ้นมาเป็นผู้นำอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับกรดนัยเกิดแก้ว
หมายเลข10ครับคุณปราวุฒิครับตอนนี้ขึ้นมานำเหมือนเดิมครับเวลาดีด้วย เราไปดูตำแหน่งที่2นะครับหมายเลข6เอาละครับ
อย่าแน่แน่ผมมองแล้วนะครับไอเดียนะครับกิติพัฒน์เขื่อนคำไก่สารเดินรถไม่วิ่งกระจริงยังอยู่อันดับที่5นะครับดูหัวใจของเจ้าไอเดีย
เพราะว่า เอ็มโนอาใช้ฮอนด้านะครับสำหรับตอนนี้ โอ้โหกรในเกิดแก้วก็รถฮอนด้าด้วยกันนะครับ2คันโอ้โหว่าตอนนี้1และ2นะครับ4และ4ฮอนด้ากับโมยุนะครับ
นี่ครับน้องกันอยู่กลุ่มนี้ครับที่ 4ที่ 5ที่ 6ที่ 7ที่ 8นะครับนี่ครับไล่มาจากที่ 13นะครับน้องกัน ดูกันยาวๆครับ
ที่ 5วรพจน์ทองดอนเหมือนที่ 6 สันนัทสันศรีครับที่
ยังขึ้นไม่ได้นะฮะ
7จากกีพัฒน์ที่3ที่ 8พัชรกรทองเกิดหลวงเอามาแล้วครับน้องกันนะครับจากที่น้ำหนักเกินต่อท้ายแถวนะครับ
โอ้แล้วขึ้นแล้วน้องกัน โค้งนี้เรียบร้อยครับ ดูครับ นี่ครับ
ต่อท้ายก็ขึ้นมาอยู่อันดับที่8ไล่ครับถึงจะต่อท้ายคุณพ่อเนี่ยยังยิ้มได้นะคุณพ่อป๋าโมดยังยิ้มได้
ที่ 3 เป็นกิติพัฒน์ครับที่ 4 ธนัทที่ 5 วรพจน์ทองดอนเหมือนที่ 6 สันนัทสันหยีครับที่ 7 จักรีพัฒน์พิธิสารที่ 8 พัชรกรทองเกิดหลวงเอามาแล้วครับน้องกันนะครับจากที่น้ำหนักเกินไปต่อท้ายแถวนะครับขึ้นมาเป็นที่ 7 แล้วที่ 8 แล้วนะครับ
เอาละครับที่ 8นี่น้ำหนักเกิน
พัชรกรทอง ไม่เป็นไรนะ
โดนลงโทษไปอยู่ออกสตาร์ทสุดท้ายตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 7 แล้ว
ที่ 8ที่ 8ครับที่ 8
ที่ 8 แล้วนะครับโอ้โห
ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับน้องกันนะครับต้องจับตาดูนะครับเอาละครับวันนี้
นี่ครับที่กองเชียร์น้องกันครับนี่ลุ้นกันใหญ่ฮะ
แต่ว่าตำแหน่งที่ 4 นั้นเป็นวรพจน์ทองดอนเหมือนนะครับ
นี่ครับที่หนึ่งครับ พี่แชฟที่หนึ่งนะยาวๆมาแล้วที่สองพี่ไอเดียนะครับแชมป์ปีที่แล้วนะครับที่สามเป็นพี่มิกนะครับที่สี่ นะครับที่ห้า พี่หยกครับ
เราไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะฮะว่าไก่สารแดงนี่ใช้เวทมนต์จริงๆในการ qualify นั้นอยู่อันดับที่ 6 อันดับที่ 6 นะครับพอเอาทำการแข่งขันถึงเวลาจริงไก่สารแดงไล่มนต์ขึ้นมาแล้วอยู่อันดับที่ 2 แล้วนะครับสำหรับกิติพัฒน์เขื่อนคำ
แต่ตอนนี้ตำแหน่งที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นที่ 3 นี่คือหมายเลข 3 นะครับเจ้ามิกธนัทละอองปิวนะครับโดยพยายามหนี โอยุล้มลงไปแล้วนะครับโอ้โหแต่ว่าตำแหน่งที่ 4 นั้นเป็นวรพจน์ทองดอนเหมือนนะครับรถสีฟ้าเป็นตำแหน่งที่ 4 ส่วนตำแหน่งที่ 5 นะครับเป็นเลขตัวเดียวก็คือจักรีพัฒน์หรือเปล่าแน่นอนที่สุดครับ น้องก้องนะครับน้องก้องจักรีพัฒน์พุทธิสารจากพัทยานะครับ เป็นตำแหน่งที่ 5 นะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็นตำแหน่งที่ 5 แล้ว สำหรับหมายเลข 7 นะครับขึ้นเป็นตำแหน่งที่ 5 จักรีพัฒน์พฤทธิสารนะครับเอาละครับตอนนี้วรพจน์ทองดอนเหมือนแซงเจ้ามิกขึ้นมาเป็นตำแหน่งที่ 3 แล้ว
เอาละครับเด็กหนุ่มจากจังหวัดนครปฐมนะครับวรพจน์ทองดอนเหมือนนะครับสังกัดทีมสนองไซเคิลเลส
โอ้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 จักรีพัฒน์
โอ้ยบานมีบานด้วยฮะ
จักรีพัฒน์โอ้มาแรงมากจักรีพัฒน์อยู่ที่ 5 นี่จะพยายามเอาที่ 4 ให้ได้นะครับ
เอาละครับเราดูกลุ่มหลังนะครับกลุ่มหลังเนี่ย โอ้โหตำแหน่งที่หนึ่งนี่ไปไกลค่อนข้างจะไกลแล้วนะครับคุณตุ๊ตู่ครับ ตำแหน่งที่หนึ่งนั้นไปค่อนข้างจะไกลแล้ว
ตอนนี้ต้องบอกว่าแย่งชิงกันอยู่นะครับระหว่างตำแหน่งที่ 3 นั้นคือวรพจน์ทองดอนเหมือนที่ 4 ธนัทละอองปิวแล้วก็ที่ 5 จักรีพัฒน์พฤทธิสารนะครับ3 4 5 ไล่บี้กันตลอดครับ1กรณัยเกิดแก้วนี่ก็ข้างห่างครับโดยใจไอเดียนกิติพัฒน์เกินคำอยู่ที่2วรพจน์ทองดอนเหมือนเจ้ามิกธนัทละอองปลิวแล้วก็จักรีพัฒน์พฤทธิสารลูกของเอ็กพัทยาเอนดูโร
โอ้โห
ตัวนี้นะครับนักแข่งในรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักแข่งนะครับในรุ่นไม่20 ปีนะครับนักแข่งนี่อายุ 16 อายุ 14 เจ้ามิกนี่อายุ 14 นะครับเจ้ากรณัยเกิดแก้วนะครับก็อายุ 16 ปีส่วนน้องกันนี่อายุ 10 ปีนะครับวรพจน์ทองดอนเหมือน 16 ปีไอเดียกิติพัฒน์เกิดคำก็ 16 ปีอ้าวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหอายุ 14 ปีอ้าว โอ้น้องกันแน่เลย ชื่อเปล่าน้องกันเบอร์อะไร